อ่าแล้วครับแล้วผมจะพามาแอลงานโคมแสนดวงนะครับที่ลำพูนนะครับผมจะเริ่มจาก นี่เลยครับลานเจ้าแม่ จามเทวีนะครับ เจ้าแม่จามเทวีนะครับอนุสาวรีย์พระนางจามเทวี เออ มีหลายสีเลยหกสิบเก้าบาท อ่าหกสิบเก้าบาท อันนี้เป็นโคมที่มันไม่ใช่เปิ่นเจ้าบ้านเปิ่นโคมหกทิศ บูชาหลายๆอย่างนะครับ อันนี้กับโคมหกทิศอ่ะ ในส่วนที่ที่เป็นให้แขวนโคมเนี่ยนะครับ ก็มีบะลอมยอมแย้มนะครับตรงเนี้ยแต่รู้สึกว่าคนจะมาแขวนแขวนกันตรงนี้เยอะนะครับเพราะว่า บอกว่าด้วยราคาที่ถูกกว่าหรือเปล่านะครับเนี่ยเห็นไหม ก็เริ่มเริ่มเริ่มมาเป็นแนวละหรือว่าเพิ่นทำ ทำไว้เป็นเพิ่นห้องอะไรอะแหก หมานไว้ก่อนนะครับเยอะนะครับ อ่าด้วยราคาหกสิบเก้าเขาก็มาแขวนที่นี่กันเยอะเนาะ ตรงนี้ก็เป็นไฟยามค่ำคืน อ่าเล่นเสียงไฟไป นี่ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองลำพูนนะครับเจ้าแม่จามเทวี นี่เลยฮะ อันนี้ก็จะอยู่ไปแหม จนถึงหน้าหนาวเลยนะครับงานโคมแสนดวงเนี่ย พอพอพอฝั่งนี้เริ่มเต็มฝั่งพุทธเริ่มเต็มนะครับก็จะมีตั้งกลางตั้งกลางนี่แหมนะครับ อ่าก็จะจะใส่ตั้งกลางนี่เพิ่มเข้าไปแหมนะครับคือมันจะมันจะเต็มนี่เลยฮะ อ่ามันมีกู้ปีนะครับเนาะอันนี้ก็ผมก็มา ถ่ายให้ดูในช่วงที่เป็นกำลังเริ่มต้นเลยนะครับก็ประเดี๋ยวนี้ก็ยังน้ำท่วมกันอยู่เนาะตอนเนี้ย สำหรับใครที่ น้ำลดแล้วนะครับบอกว่าจะไปแอลไหนก็มาแอลเนอะครับผม มาขอพรกันได้เริ่มต้นกันใหม่ สาวๆแค่มาดูสาวน้อยนี่ก็ถือว่ากำไรแล้วนะครับเนี่ย เออ ไม่ตายสิโรบินนะ ไปเดี๋ยวเราไป ตีวัดธาตุต่อฮะโอเค อันนี้เป็นที่ให้ถ่ายรูปนะเนี่ย ย่านเมืองเก่าลำพูนนะ ขึ้นมานั่งถ่ายรูปมันก็เท่ดีกว่านะเนี่ย เฮ้ย ได้โยแมน โอเคเรียบร้อย อ้าว มัสคอตนี่เป็นงัวนะวัววัวขาวลำพูน คือของกินหน้าวัดนี่ก็เริ่มตั้งแล้วนะครับสำหรับงานโคมแสนดวงนะครับนี่ครับ อ่าถ้าเวลาท่านมาแอลนะมันก็จะมีหมูนะฮะ อาหารข้าวต้มขนมนะ นี่ ของกินของครบต่างๆมากมายไกลกอง รอนักท่องเที่ยวเฮ้อมาจับใจใส่สอยเนาะ หลังจากที่บ้านไผ่น้ำแห้งแล้วก็มาแอลเนอร์ อ่ะงานโคมแสนดวงตีละปูนะครับมันมีอยู่สองตีนะครับตีแรกก็เป็นตีวัดพระธาตุนี่แหละครับ วัดหลวงนั่นเองนะครับแล้วก็แฮมตีนั่นจะเป็น ลานเจ้าแม่นะครับอนุสาวรีย์เจ้าแม่จามเทวีลำพูนนะครับอ่าตะกี้ผมปาไปตีลานเจ้าแม่ละ อ่าเดี๋ยวนี้ผมปามาตีวัดหลวงมาดูว่าเริ่มงานโคมแสนดวงแล้วนะครับ น้ำส้มปล่อยไม่ใช่น้ำมัน แล้ว
จ้ะ
กี่บาทป้าส้มปล่อยอ่ะ
ส้มปล่อยสิบบาทครับ
ครับแล้วก็อัน
ดอกไม้
อ่า
จ้ะ
ส่งน้ำพระธาตุเอานี้ด้วย
ครับ
ดอกไม้รวมดอกไม้ เอาเตียนไปก่อน
อ่าผมยี่ขั้นจีครับผมตะเยอะตะได
สาวบาท
ครับสมาเตอร์ป้าแป้งห้าสิบ
อืมเออมันเป็นแบงค์ห้าสิบเนี่ยละ
โอเค ได้ก่อน
มันบะหมี่ทอนนะคะลูก
บะบะหมี่ทอน กันเดียวเนอะยังไงดีเนี่ย
มีเหรียญหยอดเปิ้นหยอดตู้อะครับ
โอ้ไส้ก่อนนะป้าเนอะ หยอดตู้
โอเคค่ะ
ไส้ก่อนนะ หยอดตู้ตรงนี้จะมีปอหรือเปล่า ตอนนี้ก็สามบาท
สาวบาทครับ
ให้จะปออยู่ครับหนึ่ง
อ่า ใส่ไปเถอะอ่า
สิบห้าสิบเจ็ด
<laughs>
อ๋อ
โอเค เตอะ
ไปแล้วเอาขอบคุณครับผมไปมันต้องซาบาทเลย
เจ้า
โอ้เดี๋ยวผมตีรถเถอะป้าใจเย็นไปละ
เออมาเป็นยังเป็นยังสิบเก้าแล้วเหรอ
อ่ะสิบเก้าเนอะไปละ
เกิดวัน อ๋ออาแต่เออ
หนึ่งบาทครับ ขอบคุณครับ
ยังพี่ไปอยู่
ปิ๊กมาอยู่ปิ๊กมาอยู่ วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับหรือว่าวัดหลวงนั่นเองนะฮะ วันเดี๋ยวนี้วันที่สามสิบเนาะมันเป็นการเริ่มต้นนะครับ งานโคมแสนดวงมี เมื่อตั้งวันที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับวันนี้วันที่สามสิบกำลังได้สองวันนะครับ ในโซนตั้งหน้านี่ก็ นี่กำลังห้อยกันเลยนะ อ่าคนเริ่มมากันแล้ว
ไปยุง
เป็นกู้เป็นกิม อันนี้คือไม้หวก โคมแกนจะได้กระตีไปเลยนะ
เก้าสิบเก้าบาทเจ้า
เก้าสิบเก้าบาทโอเค
เจ้า
ที่เจ้าแม่หกสิบเก้า ผมไปเซอร์เวย์มาละหกสิบเก้า
ฮะ อ๋อ
เออ เจ้าแม่หกสิบเก้า เก้าสิบเก้าบาทนะครับสำหรับโคมอันนี้รอรอรอให้คนมาแขวนเนี่ยตรงนี้นะ นี่ นี่ รอให้กับนักท่องเที่ยวทั่วทุกสารทิศนะ มาทำการแขวนโคมตรงนี้เขาก็จะขายโคมตรงหน้าวิหารเลยเนอะ เออ อ่าตรงวิหารก็ประดับด้วยตุงนะครับแล้วก็โคมนะครับเป็น เป็นของล้านนาเฮานะครับตุงกับโคมเนี่ยเออ อ่ะ มาชมพระธาตุในตอนกลางคืนนะครับ อ่า ใครที่ยังไม่เคยมานะครับอ่า ว่างเว้นจากการทำงานหรือว่าช่วงนี้น้ำท่วมนะครับถ้าน้ำมันแห้งแล้วก็ มามา แอวกันได้นะครับ เศรษฐกิจมันขยับหน่อยนะครับ <laughs> อ่ะนี่ก็เป็น หลวงพ่อต่างๆนะครับ มาให้ท่านได้สักการะบูชากัน ขอพรเนาะ กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตรงนี้ก็เป็นจุด ที่จะเดินไปหน้าวิหารนะครับแล้วก็ไปซื้อโคมกันตรงนั้นนะครับมีราคาเก้าสิบเก้าบาทนะครับ อันนี้เราจะว่ามาได้นะครับว่าว่า ที่ ที่ร้านเจ้าแม่หกสิบเก้าที่นี่คือเก้าสิบเก้านะครับในส่วนของส่วนต่างนะครับที่ ที่ขายโคมเนี่ยเปิ้นก็จะเอาไปทำบุญนะครับ อ่าเอาไปก่อสร้าง บูรณะสังขรณ์อ่า อันอย่างที่มันเก่านะครับ ไปตามนั้นนะครับเปิ้นก็จะเอาไปเอาเงินไปทำ สาธารณประโยชน์ตัวนะครับเนาะ สำหรับท่านใดที่ว่างเว้นจากฤดูน้ำท่วมนะครับ น้ำลดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ขยับพักผ่อนนะครับมาสงบจิตสงบใจนะครับเริ่มต้นกันใหม่ นี่ฮะโดยการมาเที่ยว งานโคมแสนดวงที่ลำพูนฮะ วัดพระธาตุหริภุญชัย สวัสดีฮะ